ซึ่งถือว่าเป็นสัตว์ที่ฉลาดที่สุดในป่าและกระต่ายก็อาสาว่าจะช่วยนะ สัตว์ทั้ง5ตัวก็พากันเดินไปหาเจ้าเต่าอีกครั้งหนึ่งเนาะ พอมาถึงเนี่ยเจ้าเต่าก็แกล้งเหมือนเดิมเลย เจ้าก็ตายเจ้านี่มีความผิดนะเนี่ย ไปเอารองเท้าของพระราชามาได้ไงเนี่ย กระต่ายก็งงรองเท้าของพระราชาอยู่ตรงไหนเหรอ ก็อยู่บนหัวเจ้านั่นไง เอ้านี่มันห่วงข้าไม่ใช่รองเท้าพระราชา เจ้าอย่ามาทำไขสื่อเลยอย่ามาแก้ตัวเลย ไม่งั้นเจ้าจะถูกลงอาญาแต่ถ้าเกิดเจ้าอยากพ้นผิดเนี่ย ก็ไปหาหนูขาเดียวให้เจอ โหคราวนี้สัตว์ทั้ง5ตัวก็กลัวมากเลยนะ หันมาปรึกษากันเอ๊ะมีใครรู้จักหนูขาเดียวไหมเนี่ยคุยกันอยู่สักพักหนึ่งเนาะ เจ้าเต่าก็เปล่งเสียงออกมาว่า พวกเจ้านี่โง่จริงๆเลยไม่รู้จักหนูขาเดียวเหรอ หนูขาเดียวก็คือเห็ดไงเล่า <laughs> เจ้าไปเอาเห็ดมาให้ข้าพวกเจ้าจะได้พ้นผิดเนาะ สัตว์ทั้ง5ตัวก็ช่วยกันไปหาเห็ดมากองมาเริ่มเลยนะฮะ พอหาเห็ดเสร็จแล้วเต่าก็เลยสั่งให้ลิงเนี่ยทำกระท่อมหลังเล็กบนหลังช้างเนาะ แล้วก็เอาเห็ดไปวาง แล้วก็ให้เจ้าลิงเนี่ย อุ้มเจ้าเต่ามาอยู่ในกระท่อม แล้วก็บอกว่าให้เดินทางไปที่พระราชวังเนาะ เพื่อ เอาเนี่ยหนูขาเดียวเนี่ยไปยืนยันกับพระราชาว่าสัตว์ทั้ง5ตัวเนี้ยไม่มีความผิดเนาะ ระหว่างเดินไปเนี่ย ก็ไปเจอกับบ่อน้ำข้างทาง เจ้าเต่าก็คิดอะไรได้จึงสั่งให้หยุดเดินทาง แล้วก็บอกให้ลิงเนี่ย พาตนเองลงมาที่ข้างล่างเนาะ พอลงมาที่ข้างล่างเสร็จเนี่ยเจ้าเต่าก็ลงไปในน้ำ แล้วบอกว่าเราจะไปเอาดอกบัวไปฝากพระราชาด้วย แต่พอลงไปในบ่อน้ำเสร็จเนี่ยก็ดำน้ำแล้วก็หายไปเลย ปล่อยให้สัตว์5ตัวนี้ รออยู่บนฝั่งบนบกตั้งนาน สักพักใหญ่เลยจนกระทั่งรู้ตัวว่าโดนหลอกอีกแล้วเนาะ นิทานเรื่องนี้จบแล้ว ได้ข้อคิดอะไรบ้างเอ่ย ตอบในใจก็ได้เนาะ ข้อคิดตรงนี้อาจจะแบ่งเป็น2ข้อ ข้อแรกอาจจะเป็นเรื่องของสัตว์ทั้ง5ตัวเนี่ย เหมือนกับอะไรเอ่ย เหมือนกับคนทำความดีอ่ะ คนทำทานคนรักษาศีลคนที่นั่งสมาธิเจริญภาวนาเป็นคนดีมีศีลธรรม และไปถูกคนพาลบอกว่าสิ่งที่เราทำเนี้ย มันเป็นสิ่งที่แปลกประหลาดเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ถ้าเกิดเราไม่มีความหนักแน่น ไม่มีความเข้าใจในสิ่งที่เราทำเป็นอย่างดีว่าสิ่งที่เราทำมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องเป็นบุญเป็นกุศลเป็นบารมีเนี่ยเราก็จะเกิดความหวั่นไหว ง่ายๆนะ ในสมัยที่หลวงพี่เรียนหนังสืออยู่ที่มหาวิทยาลัยเนี่ย ก็รักษาศีลห้า กลายเป็นว่าเป็นคนที่แปลก แตกแยกจากกลุ่มในเพื่อนทั้งหมดเลยเรียนคณะวิศวะแต่ไม่กินเหล้า จนกระทั่งเพื่อนชอบมาแซวว่า คือไม่ได้เรียกชื่อหลวงพี่แล้วแต่เรียกฉายาเนาะ จะเรียกหลวงพี่ว่าคุณพระ เรียกคุณพระตลอดเลยนะทั้งคณะเนี่ย200คนเรียกคุณพระหมดเลยถามว่าคุณพระชื่อจริงชื่ออะไรไม่รู้นะเรียกแต่คุณพระเนาะ เรียกไปเรียกมาก็เลยมาเป็นพระจริงๆเลยเนาะ <laughs> เป็นอย่างนั้นเนาะฉะนั้นแล้วเมื่อเราทำความดีเราศึกษามาดีแล้วเราต้องมั่นใจเนาะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย เป็นสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ดีแล้วเป็นทางที่ถูกต้องให้เรามีความมั่นใจแล้วก็ห้าวหาญในการสร้างความดีเนาะอย่าเหมือนเจ้าห้าตัวเนี้ยหวั่นไหวทั้งที่เป็นหูของตัวเองเป็นหางของตัวเองเป็นหูของตัวเองก็ยัง กลัวเลยเห็นไหมเป็นอย่างนั้นเนาะอีกข้อหนึ่งคือเรื่องของปัญญาเนาะเจ้าเต่าเนี่ยมีปัญญาแต่ถ้าว่าใช้ปัญญาในทางที่ผิดเนาะใช้ไปแกล้งคนอื่น ทีนี้เนี่ยเหตุแห่งปัญญาเนี่ยก็มีด้วยกันอยู่หลายประการแต่เหตุหนึ่งที่เรามักจะคุ้นเคยกันก็คือ ปัญญาที่เกิดจากการฟังเนาะโดยเฉพาะการที่ได้ฟังผู้ที่มีคุณธรรมมีความรู้เราก็จะได้ปัญญาในการใช้ชีวิตด้วยเนาะ